จะโอนเงินไปต่างประเทศไม่ต้องกลัวยุ่งยากอีกต่อไป วันนี้โบมีแอปพลิเคชันที่ให้บริการการโอนเงินระหว่างประเทศมาฝากกันค่ะ แค่มี DeeMoney Neo การโอนเงินไปต่างประเทศของคุณก็จะง่ายขึ้น ปลอดภัย สะดวก ประหยัด
สามารถโอนไปได้กว่า สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก
ค่าธรรมเนียมก็ไม่แพง เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ สามารถโอนได้ต่ำสุด หนึ่งพัน บาท ไปจนถึง แปดแสน บาทต่อวัน สำหรับใครที่จะโอนเงินไปต่างประเทศ สามารถใช้บริการผ่านโทรศัพท์มือถือ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DeeMoney Neo แล้วลงทะเบียนเองง่ายๆ ด้วยระบบ อี เค วาย ซี ใช้งานได้ทั้งในระบบ Android และ iOS ค่ะ ทั้งนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการโอนเงินไปต่างประเทศ DeeMoney ยังมีบริการประเภทนิติบุคคล ด้วยระบบ D-Business โดยมีค่าธรรมเนียมการโอนเงินเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ โดยสามารถติดต่อได้ที่ D-Business โทร ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า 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 หก เพียงแค่นี้การโอนเงินไปต่างประเทศของคุณก็จะง่ายและไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ปลอดภัย สะดวก ประหยัด คิดจะโอนเงินระหว่างประเทศให้คิดถึง DeeMoney นะคะ